ที่ดินพิพาทมีข้อบังคับห้ามโอนภายใน 10 ปี นับแต่วันที่ผู้ขายได้รับหนังสือรับรองการทำประโยชน์ตามประมวลกฎหมายที่ดินมาตรา 31 ผู้ขายจึงไม่อาจสละหรือโอนการครอบครองที่ดินตามสัญญาซื้อขายให้แก่ผู้ซื้อได้ การที่ผู้ขายกับผู้ซื้อตกลงทำสัญญา อันมีผลเป็นการโอนสิทธิ์ในที่ดิน โดยการส่งมอบการครอบครองให้แก่กัน ภายในกำหนดระยะเวลาห้ามโอนตามกฎหมาย เป็นนิติกรรมที่มีวัตถุประสงค์เป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยกฎหมายตกเป็นโมฆะตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 113 เดิม มาตรา 150 ที่แก้ไขใหม่ แม้พ้นกำหนดห้ามโอน 10 ปีแล้วสัญญาซื้อขายดังกล่าวก็ไม่มีผลบังคับ ผู้ซื้อจึงไม่มีสิทธิครอบครองที่ดินพิพาทดีกว่าผู้ขายคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 6132/2537 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 0892142456 0837395555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ